เวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่นำผู้ต้องหาคดีวิ่งราวทองแล้วก็ฆาตกรรมชิงรถไปฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยพันตำรวจเอกยานพงษ์พัฒนชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการสอบสวนคดี โดยก่อนฝากขังได้นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปตรวจ DNA ปะปนในตัวผู้ก่อเหตุหรือไม่เพื่อเป็นพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุส่วนอาการทางจิตที่ญาติผู้ก่อเหตุร้องขอให้มีการตรวจสอบร่วมด้วยนั้นต้องประสานเรือนจำให้สั่งตรวจสอบขณะที่ผลตรวจยาเสพติดในร่างกายไม่พบสารเสพติดใดๆเบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหาค่อนข้างเครียดมีอาการอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัดเพราะสอบสวนใช้เวลานานแล้วก็นำตัวไปชี้จุดต่างๆลักษณะของผู้ต้องหาปกติก็ไม่ค่อยพูดคุยกับใครอยู่แล้วระหว่างที่ถูกควบคุมตัวก็มีการสั่ง10 เวรให้เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าอ่อนเพลียนะฮะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย นะครับก็ทั้งสอบสวนปากคำแล้วก็ไป ชี้ทำแผนตามจุดต่างๆนะก็ใช้เวลาระยะเวลาพอสมควรนะก็ทำให้ผู้ต้องหาว่ามีอาการอ่อนเพลีย
ส่วนประเด็นอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุยืนยันว่ามีสำเนายื่นขอซื้อแต่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนทางนี้ต้องรอตรวจสอบอีกครั้งสำหรับจำนวนทอง 80 บาทตอนนี้ยังได้มาไม่ครบนะคะได้มาเพียง 6-7 เส้นที่เหลือเนี่ยยังไม่พบแม้ว่าจะค้นบ้านหรือเพดานบ้านถึง 3 ครั้งแล้วก็ตามส่วนเงินที่ได้จากการขายแล้วก็จำนำทองสรุปว่าได้ไป 310,000 บาทผู้ก่อเหตุก็ได้โอนไปให้กับพ่อแม่น้องสาวคนละ 50,000 บาทและอีก 60,000 บาทให้กับน้องต่างบรรดาตำรวจจึงได้อายัดเงินทั้งหมดเอาไว้ซึ่งจากการสอบสวนผู้รับโอนก็ไม่ทราบที่มาของเงินที่ผู้ก่อเหตุนั้นโอนให้ สำหรับคดีนี้นะคะพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ 2 สถานีตำรวจจึงได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนทั้งสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศกับสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงรับผิดชอบร่วมกัน โดยตำรวจภูธรแม่ปิงเป็นสำนวนหลักสรุปข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วก็ฟ้องดำเนินคดีใน 9 ข้อหาด้วยกันค่ะ